โอปอเขาส่ง inbox มาหาวันเวลาวันไลฟ์สดวันจะเห็นข้อความขึ้นนะคะเขาบอกว่าดีใจมากเลยค่ะวันนี้ได้พลูเป็นวันแรกโอปอเนี่ยเขามาจ่ายค่าสมาชิกช่องตั้งนานแล้วนะคะแล้วเขาก็ไม่ลงคลิปเลยทุกคนจำได้ไหมแล้วเวลาเขาเข้ามาในช่องเนี่ยวันก็จะชอบถามว่าเมื่อไหร่จะมีคลิปเมื่อไหร่จะมีคลิปเพราะ YouTube จะดันคนที่มีคลิปเยอะที่สุดค่ะ น้องเขาไปเรียนหลักสูตรที่วันจัดไว้ให้นะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาฟังวันครั้งแรกวันจัดหลักสูตรสอนออนไลน์27บทเรียนไว้ โอปอเนี่ยไปเรียนจบแล้วขวัญผ้าไหมสุรินทร์บ้านท่าสว่างเรียนจบแล้วอ้ายวีระคนชัยภูมิเรียนจบแล้ว แล้วก็นัชชาชาแนลเรียนจบแล้วแต่เหมือนไม่ได้อะไรเลยวันก็เลยจะมาพูดถึงช่องนัชชาเลยบอกให้น้องเขารอวันนี้นะคะจะวิเคราะห์ดุดุช่องนัชชาชาแนลเลยนะคะทีนี้พอเราไปเรียนจบเราจะไม่ฉลาดขึ้นช่องเราจะไม่ปังขึ้นหรอกค่ะทุกคนแต่เราจะมีความเข้าใจการทำช่อง YouTube มากขึ้นค่ะเราจะตอบคำถามตัวเองได้ตลอดเวลาแล้วเราจะรู้ว่าเราควรจะใช้อะไรยังไงตอนไหนได้ค่ะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเรารู้แล้วใครที่ ตีโจทย์ได้ง่ายๆหรือเป็นคนเข้าใจอะไรง่ายๆจะเข้าใจมากเลยวันยกตัวอย่างเช่นครูกันนะคะตอนนี้เขาก็ไม่ได้เข้ามาแล้ว ครูกันเนี่ยเขาเป็นครูจบ อาจจะจบปริญญาตรีวันไม่ได้สัมภาษณ์เขาเป็นการส่วนตัวนะคะแต่เหมือนวันค่ะวันก็จบปริญญาตรีถามว่าเราจบปริญญาตรีเราฉลาดกว่าคนอื่นไหมทุกวันนี้นะคะปริญญาตรีที่ประเทศไทยเรียนจบได้ง่ายๆกับทุกคนใครก็จบปริญญาตรีได้ขอให้เรียนเท่านั้นเองแต่สิ่งที่เรามีไม่เหมือนกันคือการรับรู้และความเข้าใจ คนจบปริญญาตรีไปดูคลิปวันเข้าใจทุกคนไหมไม่เข้าใจค่ะครูกันเนี่ยนะคะช่องอะไรนะ อะไรก็ไม่รู้เนี่ยวันนี้แกไม่มาวันก็ไม่ลืมชื่อแกไปละที่ แชร์เทคนิคการเลี้ยงแหนแดง วันคุยกับครูกันวันสามารถยกนะคะตรงนี้เมื่อก่อนนะคะตอนที่วันสอน ไลฟ์สดแบบนี้แล้วมีคนเข้าไปตามวันในบทเรียนเวลาเขาถามอะไรวันมาเนี่ยวันจะรู้ระดับมันสมองของเขาทันทีค่ะ อย่างครูกันนะคะ เป็นคนที่ระดับมันสมองเนี่ยวันขอเรียกว่าฉลาดกว่าวันเยอะนะคะเป็นคนที่เข้าใจอะไรง่ายกว่าวันเยอะ ช่องออร์แกนีใช่ค่ะครูกันช่องออร์แกนีทีเนี้ยเวลาวันคุยกับครูกันนะคะพี่ยิ่งมึนตืบเลยใจเย็นๆพี่นุชใจเย็นๆคนแบบพี่นุชมีเยอะมากยกตัวอย่างเช่นป้าสุชีวิตติดทะเล อย่าท้อป้าสุแกก็มึนตืบเหมือนกันค่ะ ทีนี้นะคะ ครูกันเวลาเขาคุยอะไรกับวัน คือเขาอะเป็นคนที่ฉลาดกว่าวัน แต่เขาเพิ่งมาทำช่อง YouTube มันเหมือนกับว่าวันมีประสบการณ์มาก่อน เวลาวันเอามาถ่ายทอด เวลาครูกันเขาเข้าไป สิ่งที่ครูกันเขาพูดกับวันอย่างเดียว เมื่อเขาดู 27 บทเรียนจบแล้วคือเขาบอกว่า ครูวัน ครูวันเป็นคนที่สอนดีมากๆเลยนะ แต่ครูวันรู้ไหมว่าหลักสูตรที่ครูวันสอนน่ะมันสูงเกินไป คือมันไม่ใช่ใครจะเข้าใจได้ง่ายๆ สิ่งที่ครูกันเขาต้องการ จะสื่อให้วันฟัง จริงค่ะทุกคน ป้าป้าแม่แม่ <laughs> เรียกป้าป้าแม่แม่ พี่ๆน้องๆที่ไปดูนะคะ จะมีความมึนๆงงๆค่ะ เพราะว่าเวลาวันไปดู วันต้องขออนุญาตออกตัวว่าวันเป็นคนเข้าใจอะไรง่ายมาก เวลาวันไปดูแล้ววันเอามาทำแล้ววัน get อะค่ะ มันเรียกว่า get มันประสบความสำเร็จ เวลาวันดูอะไรก็ตาม วันชอบตั้งสมมุติฐานว่า ถ้าเราทำแล้วเราจะได้แบบนั้น พอวันทำได้แล้ววันก็จะเอามาทำเป็นบทเรียนไว้ ตอนนี้นะคะ พี่ ยายนุชสวีเดนแกกำลังไปเรียนอยู่ แล้วแกก็บอกว่าพี่มึนมากๆเลยอะไรยังไง ไม่ต้องห่วงพี่นุช คนแบบดูแล้วมึนแบบพี่นุชเยอะมาก ที่อยู่กับวันตรงเนี้ยวันขอพูดก่อนเลยนะคะป้าสุเอยพี่วีไอวีระเอยแอดเสรีเกษตรอีสานเอยขวัญผ้าไหมสุรินทร์บ้านท่าสว่างเอย มึนทุกคนค่ะ โอปอเอยมึนทุกคนค่ะ ไปดูแล้วมึนทุกคนค่ะ แต่ทุกคนสามารถถามวันได้ ทุกคนคะเปิดใจ วันสอนฟรีจริงๆ แล้ววันก็จริงจังมาก เวลาใครมาเรียนมันหมายความว่าวันจะสนุกกับเราด้วย มาเรียนแล้วต้องได้อะไร แล้วทีเนี้ยโอปอเขาก็จะบอกวันว่า ครูอย่าเพิ่งสิ อย่าเพิ่งเร่ง เดี๋ยวปอขอทำสต็อกก่อน คือหนึ่ง วันต้องตบมือรัวๆนะคะ ให้ช่องเรื่องหอมๆบายโอปอ ทำคลิปสวยมาก ใครยังไม่รู้ต้องไปดู เราจะได้รู้ว่าวันกำลังพูดถึงอะไรอยู่นะคะ